กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อามาพบมาเจอกันเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ครับมื้อนี้ครับยี่สิบเก้า วันอาทิตย์นะครับมื้อนี้นะครับ อามาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิม อาเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้ แนวทางของคนมักเลขนะครับส่งมาแล้วครับงวดที่ผ่านมา อาน่าเสียดายนะครับแนวทางของคนมักเลขมาแต่เลขวิ่งนะครับชุดจับคู่ผ่านไป อางวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจนะครับชุดจับคู่ ครับหนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เพิ่นว่าแตกแน่นอนมั่นใจแห้งนะครับอาคุณพ่อวิไล ขอโทษที่มาสานะครับมาโค้งสุดท้ายนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับมื้อนี้ อาครับมาซาดีกว่ามานะครับอ่ะและก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณแนวทางครับคนมักเลขนะครับที่ส่ง อ่าตัวเลขแนวทางมาให้คุณพ่อวิไลครับ ได้นำเสนอ ให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณคนมักเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ อ่าที่ทางช่องเฮาได้ติดตามอยู่นี่นะครับถือว่าหลายสำนักนะครับบ่น้อยสำนักนะครับ ถ้าคิดเป็นภาพรวมแอดวิไลก็คิดว่าอยู่ประมาณ อ่าไม่ต่ำกว่าสามสิบกว่าสำนักนะครับ อ่าบ่ต่ำกว่าสามสิบกว่าสำนัก เอาคุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยแนวทางของคนมักเลขนะครับก็ติดตามกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังแรงใจแต่ละคลิป ที่แอดวิไลนำเสนอนะครับ ให้กำลังแรงใจนักคำนวณตัวเลขแนวทางเพิ่นนำนะครับ อ่าจากใดเฮาก็มารอติดตามกัน สำหรับคนมักเลขงวดนี้เพิ่นบอกว่ามั่นใจนะครับชุดจับคู่แตกแน่นอนคุณพ่อวิไลนะครับ อ่าถ้าได้ลุ้นแล้วแตกแน่นอนนะครับอ้าวจะได้กะเฮามารอลุ้นกันหนึ่งตุลาคม ก็คืออีกวันสองวันนี้ครับเฮารู้ผลกันแน่นอน ว่าจะแตกหรือบ่แตกชุดจับคู่แนวทางคนมักเลข อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน เอาคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเรียบร้อยนะครับแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าครับมาเบิ่งงวดที่ผ่านมากันนะครับอ่าคนมักเลขนะครับเป็นการเปิดตัวทางช่องเฮานะครับ อ่าเพิ่งเปิดตัวไป นี่เป็นสถิตินะครับงวดที่ผ่านมาครับวิ่งบนล่างแปดกับสามนะครับ อ่าตามเฮาเบิงนะครับของเพิ่นคนมักเลข สามจะอยู่หลักหน่วยนะครับเนี่ย ถ้าอยู่ ถ้าอยู่หลักสิบนะครับแตก สามเจ็ดแน่นอนแต่ว่าของเพิ่นสูตรของเพิ่นนะครับสามจะมาหลักหน่วยนะครับเนี่ยแต่ว่าเลขวิ่งก็ยังมาให้เห็นอยู่นะครับคนมักเลขนะครับ วิ่งแปดกับสาม สามลงล่างนะครับแนวทางแตกสามเจ็ด ปรากฏว่าของเพิ่นจะถ้าเฮาเบิ่งตามตัวเลขนะครับสามจะอยู่หลักหน่วยนะครับเนี่ยห้าสามก็มี แปดสามก็มี ถ้าสามเป็นหลักสิบ จะแตกนี่ครับ จะเป็นสามเจ็ดทันที ตามเขาเบิ่งตามเลขนะครับตามสูตรคำนวณนะครับ อ่าแต่ว่าสามไปอยู่หลักหน่วย นะครับน่าเสียดายอ่าเฮามารอติดตามกันใหม่นะครับงวด วันที่หนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางของคนมักเลขนะครับอ่างวดนี้เพิ่นจะได้ตัวใด อ่ามาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ อ่าครับมาเบิ่งนะครับเริ่มจาก เลขวิ่งกันก่อนนะครับงวดนี้คนมักเลขนะครับจะคือไผบอจะส้นสำนักอื่นบอ แต่ว่าแอดวิไลเบิ่งแล้วนะครับเลขวิ่งงวดนี้ ตัวที่ยังอยู่นะครับ ตัวที่ยังอยู่ก็คือ อ่ะชะงักไปนะครับเนื่องจากเอ่อมีรถมาส่งน้ำนะครับกับน้องก๋วยเตี๋ยวก็เลยเฮาก็เลย สต็อปไว้นิดนึงนะครับอ่ะเพิ่นมาส่งน้ำนะครับ ขออภัย เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กัน อ่าครับมาเบิ่งกันต่องวดนี้นะครับคือแอดวิไลบอกนะครับ อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับเลขวิ่งแปดยังอยู่นะครับแปดยังอยู่ อ่าก็คือคนมักเลขงวดนี้เพิ่นวิ่งมาที่ อ่า แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้า ปรากฏว่าแปดยังนะครับงวดที่แล้ววิ่งมาแปดกับสาม อ่าแปดยังคงอยู่นะครับ อ่าแปดยังคงอยู่ อ่าครับมาเบิงโอ ครับแนวทางครับ มีจับคู่นะครับ คู่แรกครับ แปดเก้า อ่า จะมีเสียงมาลุกคุกคักแน่นะครับ เอฟ ซี ต่อไปครับ เก้า สี่ คู่ต่อไปเก้าห้า น้องผู้พากับเสียงดังนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ คู่ต่อไปครับ แปดห้า เก้าสาม แปดสอง คู่สุดท้ายครับ มีเจ็ดชุดนะครับคู่สุดท้ายคือ สี่ สาม เอา ถือว่าคนมักเลข เพิ่นว่าเพิ่นมาโค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นจะวงกลมให้เลย เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเลยนะครับ อ่าทั้งของเก่าของใหม่ใส่กันเลยครับซ้ายมือนะครับเป็นงวดที่ผ่านมานะครับเสียดาย อ่าสามมาหลักหน่วยถ้าสามมาหลักสิบแตกสามเจ็ดแน่นอนนะครับ อ่างวดนี้นะครับเพิ่นวงกลมไปที่ วิ่ง แปดกับเก้านะครับเป็นบนล่างนะครับแนวทางของคนมักเลขนะครับเป็นสูตรมัดรวม แปดกับเก้า อ่าแคปหน้าจอกันเลยนะครับ อาเลขวิ่งวิ่งแปดกับเก้าวงกลมไปที่เก้าครับงวดนี้ งวดหนึ่งตุลาคมนะครับเบิ่งให้ดีวงกลมไปที่เก้า ชุดจับคู่ครับมีเจ็ดชุดมี แปด เก้า เก้า สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้า สาม แปด สอง แล้วก็สี่ สามนะครับ อ่า คนมักเลขจะวงกลม ให้จักชุดนะครับอ่าวงกลมคู่แรกครับติดเก้าแน่นอนติดแปดแน่นอน ก็คือแปดเก้านะครับ อ่าพยานเลขวิ่งกอดข้อกันมากนะครับวงกลมไปที่แปดเก้า คู่ที่สองครับ ติดเก้าเหมือนเดิมครับเก้าห้า คู่ที่สามครับไม่เกี่ยวกับเลขวิ่งเกี่ยวกับตัวประกบ อ่าบ่มีเลขวิ่งนะครับชุดที่สาม ไม่มีแปดไม่มีเก้าอ่า ไม่มีแปดไม่มีเก้าก็คงจะหนีไม่พ้นสี่สามนะครับสี่สาม อ่าคงจะเป็นเลขติดของเพิ่นนะครับ อ่าสี่สามคู่ที่สามนะครับ เอามักชอบแคปหน้าจอกันนะครับแนวทาง นะครับของเก่าของใหม่นะครับเปรียบเทียบใส่กันแคปหน้าจอกันเลย ซ้ายมือก็คืองวดที่ผ่านมานะครับมาเลขวิ่งนะครับ ชุดประกบคู่พลาดไปงวดนี้เพิ่นว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน สุดจับคู่แตกแน่นอนอ่ะจังใดก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ โชคโชคมันมันครับกับตัวเลขแนวทางคนมักเลขหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ